สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงเดินทางมาติดตามตัวเลขกับพ่อหญิงอีกครั้งหนึ่งครับ เอฟ ซี คุณพ่อหัวหน้าผีพ่อใหญ่เสือลายครับเนาะ มามื้อนี้ครับ เอฟ ซี ฝันเห็นกับโก้เว้าได้ครับกับโก้ตัวนี้ครับเป็นกับโก้ผีสิงครับตาแดงจึงคืงว่าซั่นครับตาแดงจึงคืงงวดที่ผ่านมาครับ เอฟ ซี เนาะห้องบอกหกห้าหกห้าครับ ก็มาตรงๆครับ เอฟ ซี มามื้อนี้ครับมาห้องบอกพ่อหญิงอีกแล้วครับ เอฟ ซี เนาะเว้าได้เพิ่นว่าจะกินหัวหมูว่าซั่น กับโก้หยังเขากินแมงเม่า กับโก้นี่ไม่ได้กินแมงเม่าครับพี่น้อง เอฟ ซี มาว่านี่ว่าจะกินหัวหมูว่าซั่นโอ้ยมันจังแปลกซะเหลือเกินแล้วพ่อใหญ่หัวหน้าผีนี่นะครับอ่ะถือนะครับคุณพ่อหญิงสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อเหยิงสวัสดี
สวัสดีค่ะพ่อหญิง
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่ตัวเลขของเพิ่นเข้ามาหกห้า
หกห้าครับ
กับโก้ตัวนี้ละสำคัญนี่เป็นหยังพ่อหญิง
งวดวันที่สิบหก
อืม
สิงหาเขาเต็มเต็มจังๆ
มีแต่กินแมงเม่าแมงไหม้ไปอยากกินหัวหมูอยากกินหัวหมูว่าซั่นโอ้ยเป็นเพิ่นเว้าออกมาแนวนี้เลยบ่ครับ
โอ้เพิ่นจะกินหัวหมูบ่ครับ
แม่นแม่นเพิ่นจะกินหัวหมูเพิ่นว่า
อ้าว
หัว
อ้าวเพิ่นอันเพิ่นเว้าแนวใดกับโก้มันเว้าแนวใดกับโก้นี่แหม
แก้เว้าได้
มันคือสำคัญแท้
โอ้อุ้ยปานเพิ่นสิกินได้เนาะ
แม่น
อืม
หัวหมู
แม่น
เอาเพิ่น
เพิ่นฮ้องว่าเพิ่นอยากกินหัวหมูหัวหมูเพิ่นว่านะ
โอ
อยากกินหัวหมู
้ ครับ
แม่น
หัวหมู
แม่นอยู่โอ้เดี๋ยวสิซื้อมาให้กินว่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวซื้อมาให้กินดอกมาบอกเลขดีๆแน่ว่า
กับโก้ผีนี่แหล้วล่ะเนาะ
อืม
แม่นแก้ผีนะ
เว้าได้
กับแก่กับแก่ผี
ครับ
แม่น
กับแก้
โอ
เพิ่นก็สิมาให้เลขให้เบอร์นำนั่นล่ะ
้ โอ
เพิ่นก็เลยอยากกินหัวหมูเพิ่นว่า
้ โอ้ครับผม
ครับ
กินหัวหมูเดี๋ยวสิซื้อมาให้ว่านะบอกเพิ่น
อืมเพิ่นว่าแนวนี้
เออสิซื้อมาให้แต่ว่าบอกเลขแน่ว่าทางนี้ว่านะ
บอกเลขแน่
แม่น
โอ
พ่อหญิง้ว่าบอกเลขแน่บอกเลข อีกแน่จักงวดแน่ว่า
อันโตส่ำไหนโตส่ำไหนกับโก้อันโตส่ำไหน
โอ้ยดอกพี่แหล้วรุ่นขาแข็งนี่ล่ะ
รุ่นขาแข้งนี่
แม่น
โอ้
ว้าโธ่
เพิ่นว่าบ่อยากกินหัวหมูแห้งเพิ่นว่า
ครับ
บอกเลขแกจานนั่นที่งวดนี่สิซื้อมาให้อันนั้นถวายเลยว่า
สิสิซื้อมาให้ถวายเบิ่งหนูบ่
แม่น
กินหัวหมูกับแจ่วส้มอยู่บ่ล่ะ <laughs> มีบักนาวส้มใส่เพิ่นว่าอยู่บ่ล่ะ
เออเจ้า แม่นแม่น แม่นว่าอยู่
<laughs> เอ้ย
เดี๋ยวสิแต่งให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างทุกแนวแล้ววะ
อืม
บอกเลขสามโตเนี่ย
บอกสามตัวเนี่ย
บอกสามโตเนี่ยเด้อเพิ่นว่า
ครับ
ตัวไหนล่ะเพิ่นว่าเพิ่นว่านะเพิ่นบอก
อืม
บอกเลขสามโตแดงกี่ครึ่งเพิ่นว่า
ครับ
ให้ห้าหนึ่งหนึ่งเพิ่นว่า
ห้าหนึ่งหนึ่ง
แม่น
ครับ
ลางสี่เก้าเด้อเพิ่นว่า
ล่างสี่เก้า
แม่น
ห้าหนึ่งหนึ่ง
เพิ่นก็บอกสองปองนะ
โอ้
อืม
บอกสองปอง
สี่เก้ากับห้าหนึ่งหนึ่ง
สี่เก้ากับห้าหนึ่งหนึ่ง
แม่น
ครับ
มันก็บอกจั่งซั้นนะ
เพิ่นก็บอกมาเส้นนี้
แม่น
อ้าวเส้นนี้ก็เอาเส้นนี้ตั่วเนาะ
แม่นแหล้ว
แต่ว่าอย่าลืมเด้อค่ะเลขเก้ากับเลขหกมันตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะ
ครับหมุนขึ้นเป็นสี่หกนำก็ได้
ค่ะ
ห้าหนึ่งหนึ่งห้าก็ตัดเลนเนาะ
ตัดเลน
ครับหนึ่งหนึ่งก็ได้
หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งก็ได้
ครับอ้าวบ่าวแต้ม
หมุนไปหมุนมา
บ่าวแต้มพารวยฝากติดตามด้วยนะครับ เอฟ ซี ทองมีสามดาวเนาะครับช่องน้องใหม่มาเฮ็ดช่อง YouTube ครับ เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแต้มเลาะบ่าวแต้มพารวยนำครับเนาะงวดนี้เป็นของคุณพ่อหัวหน้าผีเป็นไงครับผีต่างๆบาดนี้ครับคุณพ่อหยัง
นี่ต่างๆก็บ่มาเนี่ยล่ะ
บ่ง่าเลยเนาะ
บ่
นั่นๆๆผู้สาวโทรมาเด้นั่นๆๆๆ
นั่น มีสาย
เอามามาพี่คุณพ่อมาพี่ก่อน
สายเข้าอีกแล้ว
โทรศัพท์โทรศัพท์มาก่อน
อ่า
สงสัยผู้ถาถามความเคลื่อนไหวรับโทรศัพท์เบิ่ง
ไปตัวบ่บ่
ครับ
เอาๆรับเลยครับคุณพ่อรับให้ให้ฟังแหน่มัน
บ่รู้ตัวมันโทรมาหยัง
โอ้สอันเอาๆรับเบิ่ง
โธ่
ครับผม เอฟ ซี อ้าวให้เพิ่นรับโทรศัพท์ก่อนเนาะ
มันน้ำไหลแล้วบ่ล่ะ
อืมเป็นจั่งปลาขอนบ่น้ำไหลนี่ครับพี่น้อง
ปลาขอนบ่
เออกำลังถ่ายคลิปอยู่
ฝนตกแรงปลาลงดีบ่จัก
อืม
เออเออ
ครับผมอ้าว
ทั้งวัดทั้งวัดเขาแล้วเหรอ
ทางวัด
เออเออเออ
อ้าวทางวัดอิหยังน้อบาดนี้คุณพ่ออ้าว
เออ
อ้าวบ่แยกแยกซ้อนดอกอ้าวแล้วล่ะบ่ครับคุณพ่อ
เนี่ย
ผู้สาวบ่โทรมาหรือผู้ใด
รู้
อืมลุ
มันไปหยิบตรงตรงปลา
โอ้ไปหยิบตรงปลา
แม่
อืม
หยิบผ้าดังตรง
ตรงเอาปลา
ตรงปลาหน้าน้ำมันกำลังสิไหล
โอ้นางกำลังสิไหลฝนตกเนาะครับคุณพ่อ
แม่นฝนตก
โอ้หมกปลาซิวน้อยแล้วบาดนี้เอฟ
ซิวปลาขาวปลาหยังแล้ว
ซี ครับ
ปลาขาวหน้าทางนะ
อืม
ครับ
มันตกมาเดี๋ยวนี้ก็ไหลลงมือที่ป่า
มันตกหลายมื้อแล้วเดะฝน
แม่นตกอยู่มันบ่ค่อยน้ำบ่ทันไหล
อัน
อืม
เพิ่นฮ้องจั่งใดอีกครับกับโก้นี่
มันก็ฮ้องบอกเลขนั่นแหล้ว
ครับ
บอกเลขสามโตสองโต
ตัวไหนครับ
ห้าหนึ่งหนึ่ง
ห้าหนึ่งหนึ่ง
กับสี่เก้า
กับสี่เก้า
แม่น
ขายนาซื้อโลดขายนาซื้อโลดบ่ว่าบ่ล่ะครับ
มันก็ว่าอยู่แล้วขายหน้าเสือเลยเพิ่นว่า
<laughs> โอ้ย
อืม
กับโกตัวนี้บ่เว้า
อา
กับโก้ตัวนี้
กับโก้ตัวเดียวนี่ละ
โอ้ ตัวนี้ก็สำคัญเนาะ
ตัว
สำคัญ
ตัวมันเคยบอกถึกนี่ละ
โอ
ได้เที่ยวก่อนก็บอกให้ขายนาซื้อได้กับโก้
้
ขายหน้าซื้อ
ตัวนี้
ครับโอ
คือกัน
กับโก้ตัวนี้ล่ะบ่ให้ขาย
อ้าว
อืม
หน้าซื้อหกห้านี่
ขายก็ ขายก็พอขายอยู่เดะล่ะเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ออกตรงๆเลยเนาะ
มันก็เข้าเป้าอยู่
เออข้าวคักปานนี้เนาะ
แม่น
ขายซื้อจัก จักแถวหนึ่งเบิ่งแหน่เด้องวดนี้เด้อ
แม่น
ครับ
ขายซื้อแถวหนึ่งก็พอแล้ว
ครับ โอ้พ่อใหญ่เสือ
ครับ
อืม
ลายเลาเงินหลายเท่านี้
ครับ
เลาเงินหลายตัวพ่อใหญ่เสือลายนี่นาเลาหลายขายข้าวแต่ละปีก็ได้หลายตัวนี้เนาะครับคุณพ่อเนาะ
แม่น
โอ้ถูกเลขก็ถูกประจำเทิงล่างเทิงบนครับ
ครับ
<laughs>
งวดที่ผ่านมา สุดยอดได้คุณพ่อหยึงนี่ครับ เอฟ ซี
เพิ่นอยากกินแต่หัวหมูว่าติบ่
อยากกินหัวหมู
เอ้า
กับโกตัวนี้ว่าอยากกินหัวหมู
ว่าซั่น แม่น
จักหัวครับเพิ่นว่า
หัวหนึ่งก็พอเพิ่นว่า
โอ้หัวเดียว
แม่น
หัวหมูหัวหนึ่ง
อืมแม่น
เอาพี่น้อง
อืม
เนาะนึกว่าแต่เป็นผู้สาวโทรมาหาบ่แม่นติซั่น
บ่
โอ้ยผู้แสบผู้สาวมีแล้วบ่ล่ะครับ
บ่บ่บ่
เอาดีแล้วล่ะครับบ่มีก็ดีแล้วอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะอ่ะครับตัวเลขของพ่อหยังก็สิประมาณนี้ครับเนาะเลขสามตัวพี่น้องงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับกระตัดเลนครับเนาะขอบคุณครับพ่อหยัง
ครับ
ครับสวัสดี
ขอบคุณค่
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ะ
ขอบคุณครับพ่อหยังขอบคุณ
ครับสวัสดี
ครับครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่นี่นี่ ห้าหนึ่งหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งหรือว่าสี่เก้าครับ เอฟ ซี เลขเก้านี่หมุนขึ้นเป็นเลขหกนำเนาะครับ เอฟ ซี ห้าหนึ่งหนึ่งห้าหรือว่าหนึ่งหนึ่งครับสี่เก้าเก้าสี่ครับประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ครับกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมโลทงนำเด้อครับเมื่อนี้ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมโลทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมโลทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้านคนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ ขอขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ